ซีสต์หายขาดได้ไหม หรือเราต้องอยู่กับมันไปตลอดชีวิต ก่อนอื่นต้องเข้าใจนะคะว่าช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยไม่ใช่ก้อนมะเร็ง แต่ก็ใช่ว่าจะหายขาดได้ง่าย ๆ ในทางการแพทย์การผ่าตัดเอาก้อนซีสต์ออกเนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นการหายขาดชั่วคราวค่ะ ถ้าเกิดว่าฮอร์โมนของเราเนี่ยยังไม่สมดุลหรือว่ามีปัจจัยที่กระตุ้นเดิมๆเนี่ยมันก็อาจกลับมาเป็นได้อีกเหมือนกันค่ะ บางคนเนี่ยผ่ามาแล้ว2-3รอบซีสต์เนี่ยก็ยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ ฉะนั้นการดูแลตัวเองหลังการรักษาเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่แค่กินยาแล้วจบอย่างเดียวค่ะ แต่ต้องปรับเรื่องของฮอร์โมน การพักผ่อน ลดของแสลง เลือกวิตามินเสริมที่ช่วย balance ฮอร์โมนได้ค่ะ ตัวที่ช่วยเลยเนี่ยก็คือวิตามินที่มีสารสกัดจากมากิเบอร์รี่ วิตามิน K2 D3 และซิงค์ค่ะ ที่ช่วยลดการอักเสบ balance ฮอร์โมน และเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะ วิตามินตัวที่หยกแนะนำพี่ๆในไลฟ์เนี่ยจะเป็นวิตามินกล่องสีม่วงเลยค่ะ พิกัดวิตามินทักช่องแชท TikTok หรือลิงก์หน้าโปรไฟล์หยกได้เลยค่ะ